อู มาร์ค ภวิน วิว จูน ฟอร์ด ชวนแฟนนักอ่านมากระทบไหล่แบบใกล้ชิดในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด สุดยิ่งใหญ่พบหนังสือมากมายกว่า หนึ่ง ล้านเล่ม ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย จัดใหญ่เอาใจคนรักการอ่าน ละลานตาไปกับหนังสือมากกว่า หนึ่ง ล้านเล่ม หนังสือเปิดใหม่กว่า สามพัน ปกจาก สามร้อยสี่สิบ สำนักพิมพ์ บนพื้นที่กว่า สองหมื่น ตารางเมตร ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด Book Expo Thailand สองพันยี่สิบสาม งานนี้พบกับ หก นักแสดงสุดฮอต ตัวตึงคนรุ่นใหม่ที่มีใจรักการอ่าน อู ธนบูรณ์ เกียรตินิรันดร์ มาร์ค ปาหุนจิตยเจริญ วิน ภวิน กุลการัญญวิทย์ วิว เบญญาภา จีนประสม จูน วันวิมล เจน อัศวเมธี และฟอร์ด อารัน อัศวสืบสกุล ที่จะมาร่วมแจกความสดใส พร้อมให้แฟนๆ ได้กระทบไหล่แบบใกล้ชิด ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
งานมหกรรมหนังสือระดับชาตินะครับ ครั้งที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะจัดขึ้นในวัน ที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม ตุลานี้นะครับ วัน เปิดงานเนี่ยจะจันทร์จันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเราจะเปิด สิบ สิบ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ถึง ถึง สี่ทุ่ม แล้ว พฤหัสศุกร์เสาร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเปิดเวลา วัน ห้า ห้า สิบโมงถึงห้าทุ่มนะครับ ครับ ก็ในครั้งนี้เนี่ยแนวคิดของเรานะครับ เป็น BookDream นะครับ BookDream เนี่ยก็คือปกติเนี่ยคือความคือหนังสือในฝันนะครับ ใน BookDream ก็คือเราจะเติมเต็มให้กับ นักอ่านความฝันให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ในงานนี้ในงานนี้เนี่ยจะพบมีนิทรรศการนะครับ จะพบกับ สี่ ห้าสิบ ปี สิบสี่ ตุลานะครับ ในงานนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาผ่านตัวหนังสือนะครับ และอีกกิจกรรมไฮไลท์หนึ่งเนี่ยก็จะเราจะร่วมกับสมาคมป้ายยานะครับ จะทำ Book by Date คือเป็นหนังสือแลกหนังสือนะครับ ในงานและอีกงานหนึ่งเนี่ยก็คืออีกโครงการหนึ่งเนี่ยจะเป็นภูแบทนะครับ มีการประกวด ประกวด ประกวดละการการทอล์กโชว์นะครับ ก็คือจะเป็นป้ายยานะฮะ ก็ จะจะให้มารีวิวพูดหนังพูดเกี่ยวกับ หนังสือที่ตัวเองฝันไว้นะครับ ในคอนเซปต์ที่ Dream Dream of Speed นะครับ นี่สีหนังสือในฝันของฉันนะครับ แล้วก็ แล้วก็เราจะเริ่มออดิชั่นครั้งแรกนะครับ คือจาก TikTok นะครับ จากนั้นเนี่ยกรรมการเนี่ยก็จะเลือกคัดสรรมาทั้งหมด สิบ คนมาประชันกันวันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เวลาบ่ายสอง สิบท่านนะครับ ครับ
อยากให้พูดถึงวัตถุประสงค์และความคาดหวังในงานในการจัดงานในครั้งนี้นะครับผม
วัตถุประสงค์ในความความคาดหวังเนี่ยคือเราก็หวังว่านักอ่านเนี่ยจะมาเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากครั้งที่แล้วเนี่ยคือเราที่เราสำรวจมานะครับ ก็ มี หนึ่งล้านสามแสน สามแสนคนนะที่มานะครับ ยอดยอดขายเนี่ยในงานเนี่ยทั้งหมดก็ สามร้อยสี่สิบ ล้านนะฮะ แต่ปีนี้เนี่ยเราคาดหวังไว้เติบโตประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดขายเนี่ย สี่ร้อย ล้านนะฮะ แล้วก็เป็นยอดเข้าชม คนเข้าชมงานเนี่ย หนึ่งล้านหกแสนคนครับ ที่เราคาดหวังไว้ครับ
เห็นว่าในการในปีนี้ได้ผลการตอบรับจากผู้ประกอบการค้ามาเปิดงานเก้าร้อย
ใช่ครับ
กว่า
ใช่ครับ
เก้าร้อยกว่าบูธเลยอะครับผมช่วยบอกตรงนี้หน่อยครับ
ครับ ครับ ครั้งนี้เนี่ยเป็น เป็น เป็นอะไรที่ ที่ท้าทายกับสำนักพิมพ์เองนะครับ เพราะตัวสำนัก เอ่อ ตัวสำนักพิมพ์เองเนี่ยก็มีความคาดหวังนะฮะว่าทิศทางของหนังสือเนี่ยมันจะไปได้ ไปได้ต่อไหมนะฮะ เขาก็เป็นการท้าทายก็คือ ก็คือจองบูธเนี่ยเข้ามามากขึ้น มากขึ้นนะฮะ มากขึ้น แล้วก็เอ่อเปิดตัวหนังสือเนี่ยครั้งนี้ก็เป็น เป็นครั้งที่เปิดตัวหนังสือเยอะที่สุดนะครับ มีมากกว่า สามพัน ปกนะครับ แล้วก็เขาเอ่อมีสำนักพิมพ์เนี่ยเข้ามาร่วมเนี่ยทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ ครับ สำนักพิมพ์ครับ
แล้วอยากให้ศิลปินใครเป็นตัวแทนพูดถึงงานในวันนี้หนะครับผมว่า
อืม
อ่าหนังสือที่ชอบหรืออะไรประมาณนี้ครับ อยาก
เอาใครดีน้อง น้องมาร์คไหม อ่า
ครับได้อะไรจากได้อะไรจากงานในหนังสืออะไรบ้างอะไรพวกนี้ครับผม
เชิญเลยครับเชิญเชิญเลยครับ
ก็
ศิลปิน
งั้นผมถือว่าเป็นการเชิญชวนแล้วกันอยากชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่รักในการอ่านหนังสือหรือว่าชอบหรือบางคนอาจจะยังไม่เคยลองอ่านก็อยากให้เปิดใจลองมาอ่านดูนะครับผมก็งานนี้เป็นเรียกว่างานใหญ่เลยใช่ไหมครับผมก็
ใช่ใช่
อยากเชิญทุกคนนะครับเข้ามาร่วมดูร่วมอ่านด้วยกันนะครับผม
งั้นอยากให้ท่านสุดท้ายเนี้ยช่วย เชิญชวนคนนะครับเพราะว่าหนังสือเนี่ยอยู่ในวิกฤตด้วยช่วงนี้นะอยาก
ครับผม
อยากชวน
คือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากโควิดนะนะคือหนังสือหนังสือเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมากนะฮะจากยอดขายเนี่ยรวมตลาดของท้องตลาดนะครับก็พุ่งขึ้นไปถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับเนี่ยเอ่อหนึ่งพันห้าร้อยล้านไม่อย่างโทษทีนะ คือเพิ่มพุ่งพุ่งขึ้นเนี่ยไป หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยคือ จากวิกฤตจากครั้งที่โควิดมานะฮะไอ้หนังสือเนี่ยก็เริ่มขึ้นเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะฮะจากการปรับรูปแบบของสำนักพิมพ์เองด้วยก็ปรับตัวกัน การนำเสนอรูปแบบต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นหนังสือเล่มละเป็น box set มั่งละเป็นอะไรบ้างละครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้มางานนะฮะมามาดูมาดูท่านจะพบหนังสือกว่าล้านเล่มฮะที่ในงานนี้ครับ